สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดู มัจฉาเหลืองครับ มัจฉาเหลืองพันธุ์แท้ ชื่อจริงๆน่าจะเป็นมัจฉาเหลืองกริมเบิร์ตนะครับ กริมเบิร์ต ดอกก็จะ ออกสีเหลืองนะ สีเหลืองไข่ๆอ่ะคุณผู้ชม กลีบข้างในก็จะเข้มนิดนึง ส่วนกลีบข้างนอกก็จะออกไข่ๆคุณผู้ชม มัจฉาเหลืองตัวนี้มันจะออกดอกช่วงหน้าฝนนะครับ จะออกช่วงเดือนเนี่ยกรกฎาสิงหาเนี่ยครับ จะออกช่วงนี้ ใบก็จะแข็งเนาะคุณผู้ชม ใบแข็งแข็งนวลนวลต้นก็จะยาวๆแข็งแข็งหน่อย เหมือนม่อนไข่ แต่ก็จะไม่ยาวเหมือนม่อนไข่นะครับ ดอกจะออกช่วงหน้าฝน จะต่างจากมัจฉาเหลืองที่ ใบบางนะคุณผู้ชม มัจฉาเหลืองพวกนั้นจะบานช่วงเดือนมีนาเมษาเนาะ ใบจะอ่อนคุณผู้ชม ต้นก็จะป้อม มัจฉาเหลืองพวกนี้ สีก็จะเป็นสีเหลืองทั้งดอกเลย แต่ว่าถ้าเป็นกริมเบิร์ตมันจะไล่สีหน่อยเนาะ กลีบก็จะออกไข่ไข่ เหลืองไข่ ข้างในก็จะเป็นเหลืองเข้มนิดนึง ปีนี้ออกหลายช่ออยู่นะคุณผู้ชม 3-4 ช่อ อันเล็กๆก็ยังจะบานอยู่นะครับ อีก2ช่อเนาะ ปีที่แล้วไม่ออกดอกนะครับ ปีนี้ออกดอกมาหลายช่อเลยคุณผู้ชม เลี้ยงมาประมาณน่าจะ3ปีนะครับ 3ปีละที่ผมเลี้ยงมา ค่อนข้างหายากนะคุณผู้ชม พอเขาแตก หน่อเขาก็จะเริ่มออกดอกละ เครื่องปลูกก็จะใส่แค่ ผมใส่กาบมะพร้าวนะครับ บางๆ ไม่ได้ใส่เยอะ อยู่บนกระถางพลาสติกนะครับ บ้านผมฝนตกเยอะ จะไม่ใส่เครื่องปลูกเยอะนะครับ มันจะเน่า ดอกก็ หอมไหมดมก่อน หอมอ่อนๆนะคุณผู้ชม หอมบางๆ เดี๋ยวต้องรอบานหลายๆวันอาจจะหอมขึ้นนะครับเนาะ มัจฉาเหลืองอันนี้หายากหน่อยนะครับ ไม่มีขายนะครับ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆ มัจฉาเหลืองกริมเบิร์ตครับ กอไก่สระอิลอลิง ผมจะเรียกมัจฉาใบแข็งมากกว่า มัจฉาตัวนี้ใบมันจะแข็งผมจะเรียกใบแข็งง่ายกว่า ต้องเลี้ยงเยอะๆคุณผู้ชมต้องจับกล้วยไม้เยอะๆถึงจะรู้ ว่าใบมันแข็งจะไม่เหมือนกัน แล้วดอกก็จะออกช่วงเดือนเนี้ยครับ กรกฎาสิงหาออกดอกหน้าฝนนะครับมัจฉาตัวนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นมัจฉาเหลืองธรรมดาดอกจะบานช่วงเดือนมีนาเมษา ส่วนอันนี้ก็มัจฉาชมพู ใบก็จะบางๆคล้ายๆกันนะครับดอกออก พร้อมๆกันชมพูกับเหลืองใบบางแต่ตัวนี้จะบานช่วงหน้าฝน คนละชนิดกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรขายเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอใหม่ๆก็จะได้ ทันคนอื่น ถ้าออกหลายช่อยิ่งสวยนะคุณผู้ชมเนาะ อายุหลายๆปีสัก10ปีน่าจะเต็มเป็นพุ่มกอสวยปีนี้ก็แตกหน่อออกมา2หน่อคุณผู้ชมหน่อค่อนข้างใหญ่ ก็จะ กลัวเน่าอยู่เหมือนกันนะ ช่วงนี้ฝนตกหนัก ฝนก็จะตกเยอะหน่อยบ้านผม ยากันเชื้อรานี้ผมพ่น3วันครั้ง5วันครั้งเลย <laughs> ปล่อยนานไม่ได้เดี๋ยว เชื้อราลงแล้วเสียดายคุณผู้ชมเลี้ยงกว่าจะได้เนาะ คำผักปาบครับสวยกันหรือยังของลูกค้าที่ซื้อไป นี่อันนี้กำลังแตกหน่อเลยสวยมาก เอื้องคำผักปาบ อันนี้ฟาแลนป่าคุณผู้ชม รากเริ่มเกาะแล้วครับ ดอยตุงครับรองเท้านารีดอยตุง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สนใจกล้วยไม้อย่างอื่นก็โทรมาได้นะครับยังมีอยู่เนาะ ยังมี หนวดพรามยังมี นอบิเล่เงินหลวงอะไรเงี้ยกำลังออกดอกนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชมเนาะ แปลกดี มัจฉาเหลืองหน้าฝน ใบค่อนข้างแข็ง สวยแล้วคุณผู้ชม ช่วงหน้าร้อนนี่โอ้โหทิ้งใบหมดเลย ช่วงนี้เริ่มแตกใบแล้วครับ แต่ว่าดอกไม่ออกปีนี้ ไว้รอดูปีหน้า สายเมืองงาว คำผักปาบครับดูราก ของคุณลูกค้าออกรากออกใบออกหน่อไหมครับ อันนี้เป็นเขากวางแดง กับเขากวางป่าเขากวางอ่อน เขากวางแดงค่อนข้างหอมหน่อยนะคุณผู้ชม กลิ่นหอมๆหวานๆนะ ต้นใหญ่ครับก็เลยออกหลายเขา อันนี้เป็นกวางลูกผสมนะครับ เป็นกวางแดงลูกผสมเนาะถ้าเป็นพันธุ์แท้จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นสีแบบนี้ สีขาวๆเหลืองๆ โอ้แดดร้อนมากเลยวันนี้เมื่อเช้าฝนตกหนักแล้วก็แดดร้อน กลัวจะเป็นเชื้อราจังเลย โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ